เพราะไข่เก่งมากไข่ไก่อร่อยกว่าไข่เป็ดอีก บอกได้เลย แต่สาเหตุที่เขาไม่ทำไข่ก็เพราะอะไรไหมมีอยู่สองตัวหนึ่งเปลือกมันบางมันแตกง่ายสองไข่แดงไม่เกาะไข่ขาว ไข่แดงไม่เกาะไข่ขาวแบบนี้นะ อันนี้ที่ท่านทานตะกี้นี้เห็นไหมอันนี้มันเกาะเห็นไหมอันนี้แค่8 วันถ้า15 วันแม่กำลังเป๊ะเลยนะเนี่ยผู้ป่วยทานได้นี่เราก็เลยเป็นโจทย์วิธีการกระบวนการ
แล้วทำยังไงถึงจะได้ไข่ไก่ที่รสชาติดีอะคะเวลาดองแล้วอะค่ะ
ก็
ไม่กรอบ
แบบที่บอกนะถ้าเราดองไข่ไก่เราจะดองเยอะเป็นเลย30-50 ลูกเราใส่โลเนี่ยมันไม่แตก ถ้าดองโลนี่มัน6 ฟองมันไม่แตกอยู่แล้วล่ะ พอเราใส่วันนี้เราจบแล้วเราไม่ต้องหยิบไปหยิบเอานู่นนะวันที่เราทอดวันที่เราต้ม เนี่ย ใช้เวลาเท่ากัน บอกได้เลยอร่อยกว่าไข่เป็ดเพราะอะไรไหมไข่ขาวเนี่ยจะเหมือนวุ้นเลยนะ มันนุ่ม ไข่เป็ดนี่มันจะแข็งไงไข่ขาวจะนุ่ม อันนี้จะมีทั้งสองอย่างทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ แล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่ไข่ไก่เนี่ยผมจะไม่ได้ขายเป็นน้ำเพราะกลัวเขาไปทำแตกพอดองพอได้ที่แล้วจะต้มให้เสร็จแล้วก็แพ็คใส่กล่องเอาไปขายข้างนอก ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยไม่มีแพคเกจจิ้งฟองละ8 บาทแต่ถ้าใส่แพคเกจจิ้งแบบนี้ฟองละ10 บาทในนี้มี6 ฟอง
แล้วตอนกลางวันที่เราทานนั่นมันไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่เป็ด
อ๋อไข่เป็ด
ไข่เป็ดดองแค่8 วัน เห็นไหมกำลังดีเลยเห็นไหมคือตอนนี้เราไม่จะกินเค็มมากรสหวานมันเค็มเพราะจะได้ไปดูแลสุขภาพกันด้วย
แล้วเราสามารถสั่งวันนี้ได้ไหม
ตังวันนี้ถ้าเราตังวันนี้มันจะมีรสที่ขนาดที่ท่านกินเมื่อกลางวันนี้ ไซส์นั้น ไซส์นั้น เพราะว่าถ้าวัน18 วันไอ้15 วันยังไม่ครบมันออกไม่ทันแต่ที่เรา ที่ทำเสร็จแล้วนะมันหมดแต่ถ้าจะเอาไปใส่ที่กินเมื่อวันเนี่ยจะเอาไปต้มก็ได้ มีอยู่นะยังเหลืออยู่หนูมีพอไหมนะ
แบบอยากได้สำเร็จเลย
อ๋อสำเร็จเลยนะ
หมายถึงว่าไม่ต้องไปต้มอ่ะไปถึงบ้านกินได้เลย
อ๋อต้องเอาไปต้มก่อน
อ๋อกลับไปบ้านกระเทาะกินได้เลย
ไม่ทันเอาไปนึ่งทันยกไปเลยเดี๋ยวถ้าใครเอาเดี๋ยวจะไปกำลังไปต้มให้ ประนอมต้มประนอมฝีมือดีมาก ประนอมต้ม ถ้ามีแพ็กเกจฟองละ60 บาทถ้าไม่มีแพ็กเกจฟองละ8 บาทแต่วันนี้ สำหรับ คณะของท่านเนี่ยใส่ตาเลลางเนี่ย ผมขายต่างฟอง20
เอาครับเอา
พิเศษต่างฟอง20